วันนี้เกมการแข่งขันเป็นไงบ้างครับสำหรับ Mixed Double ครั้งแรกแล้วก็รายการแรกหลังจากที่ห่างหายไปหลายปีหลายเดือน
ครับก็ รู้สึกก็ ตื่นเต้นนิดหน่อยครับเพราะว่าก็ลงคู่แข่งกับน้องครั้งแรกแล้วก็ ผมก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้ตีคู่ผสมมาสักพักใหญ่ครับก็ ต้องปรับจูนอะไร ค่อนข้างเยอะครับแต่ก็พยายามคุยกับน้องเยอะๆไว้ครับ แต่ว่าในรูปเกมนี้มันก็มันก็เป็นรอง เป็นรองค่อนข้าง นิดนึงอะครับแต่ก็พยายาม สู้เต็มที่ครับครับผม
เรามีเทคนิคพยายามจะแก้เกมยังไงบ้างครับหลังจากที่จบเกมหนึ่งแล้วจะต่อเกมสองเรามีเทคนิคได้คุยกันไหมว่าเฮ้ยเราจะควรจะแก้อย่างนี้นะทำอย่างนี้เพื่อที่จะกลับมาเป็น ฝ่ายเป็นผู้นำบ้างหรือกดดันเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ก็พยายามพยายามจะไม่ขึ้นลูกครับแต่ว่า กลายเป็นเราก็มาบีบตัวเองไปว่าต้องไม่ขึ้นลูกพอทีนี้มันก็ไปติดคนหน้าอีกก็เลยกลายเป็นว่ามันก็รวนกันไปใหญ่ครับผม
เกมการแข่งขันวันนี้มีความกดดันมากน้อยแค่ไหนครับหรือว่าจะเป็นการเพื่อเรียนรู้หรือว่าซึ่งกันและกันอยู่ครับ
ก็ ส่วนตัวแล้วก็กดดันค่ะ เพราะว่านี่ก็เป็นการแข่งขันซุปเปอร์พันครั้งแรก แล้วก็คู่กับพี่ต้นน้ำครั้งแรกด้วยค่ะ แล้วก็ห่างหายจากการแข่งไปนานก็ตื่นเต้นค่ะ
แล้วของต้นน้ำครับ
ก็ ไม่ไม่เท่าไหร่ครับแต่คือ ก็คือก็อยากทำออกอยากทำออกมันออกมาให้มันดีครับแต่คือก็ก็ กว่าจะรู้ว่าได้ตีเนี่ยก็ก่อนแข่งประมาณเดือนเดียวมันก็เตรียมตัวใช่ครับมันก็แบบ
เวลาซ้อมก็น้อย
แต่คือก็พยายามเต็มที่ครับ
วันนี้รู้สึกดีขึ้นหรือว่าว่าชินกับสนามแล้วยังครับว่าที่ไม่มีคนชูชมอะไรอย่างเงี้ยเราพยายามจะให้กำลังใจน้องยังไงบ้างครับสำหรับต้นน้ำ
ก็ก็ผมก็บอกน้องคิดว่าคิดว่าลงไปซ้อมครับเพราะว่า ลงไปก็ไม่มีอะไรเสียครับเพราะว่า เขาก็จับคู่กันครั้งแรกอะไรเงี้ยครับผม
แล้วตัวเราแป้วๆบ้างไหมคะว่าแบบว่าเฮ้ย ลงครั้งแรกเฮ้ยรู้สึกไม่มั่นใจเลยรู้สึกอะไรยังไงบ้างฮะ
ก็เมื่อวานได้ตีไปแล้วหนึ่งแมตช์ค่ะ ก็รู้สึกชินกับสนามสภาพอากาศสภาพแวดล้อมมากขึ้นค่ะ แล้วก็มีพี่ต้นน้ำคอย
ให้กำลังใจ
พูดคอยให้กำลังใจก็
ครับผมแล้วก็ ถ้าสมมติวันเนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะให้เราสักกี่เปอร์เซ็นต์ดีครับ
สัก แปดสิบแล้วกันค่ะ เพราะว่าก็มีอาการบาดเจ็บที่เข่าอยู่ด้วย
แปดสิบ ครับแล้ว อยากจะบอกอะไรกับแฟนๆชาวไทยที่ชมแบดมินตันอยู่ทางทีวีครับผม
ก็อยากจะฝากแฟนๆชาวไทยทุกคนนะคะ ช่วยให้กำลังใจแล้วก็เชียร์พวกเราทีมชาติไทยด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ